Oh, Ultra is charged! Freedom! Fight without fear! Have a new hotshot on the team. Look after it while they grab out. One of the enemies is a new hotshot. Show them they aren't so special. Nice of you to murder the hotshot!
อ่าสวัสดีครับกลับมาพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการเซตค่าจอยนะครับของผมนะครับผมต้องบอกเลยนะว่า อันนี้มันอาจจะไม่ใช่ setting ที่ดีที่สุดแบบสำหรับทุกคนเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความถนัดความชอบไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็จะมาแชร์ในมุมมองของผมนะครับเผื่ออาจจะได้ประโยชน์ อาจจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าผมมี setting อะไรไว้บ้างนะครับผมเข้ามาที่ตัว controller เลยนะครับผมอ่า button layout นะครับผมเลือกเป็น brawler brawler หลักๆก็คืออ่าจะช่วยเอ่อจะเป็นตัว analog ข้างขวานะครับ ถ้าผมกดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นปุ่มก้ม เพราะว่าผมสไลด์บ่อยมาก และเกมนี้ก็ใช้สไลด์บ่อยมากนะครับผมเลยสลับปุ่ม crouch นะครับหรือปุ่มก้มกับปุ่ม O หรือปุ่ม B เป็นปุ่ม melee นะครับผม ฉะนั้นเวลาผมจะมีดเนี่ยจะลำบากหน่อยนะผมต้องกด O แต่ว่าถ้าสมมติว่าผมจะสไลด์ก็จะง่ายกว่าหน่อย แต่ถ้าสมมติว่า weight กันแล้วเนี่ยผมใช้สไลด์เยอะกว่านะครับ ผมก็เลยเลือกมาเป็นแบบนี้นะครับ Set up ตรงนี้ก็คือ preset ตรงนี้ก็คือ brawler นะครับผม สามารถเข้าไปเปลี่ยนกันได้เลย Aim Assist ผมเลือก standard นะครับ เพราะว่าถ้าปิดไปในอันนี้มันก็คือใช้ไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ปล่อยไว้ Aim Response Curve Type นะครับ ผมจะเลือกระหว่าง reverse S curve กับ linear นะครับ linear คือเป็น input ดิบเลยของจอย ฉะนั้นถ้าเราถ้าคุณใช้ linear เนี่ย ข้อเสียของมันคือเวลาคุณหันนะมันจะช้ามาก มันจะแบบ คือมันจะไม่มีการช่วยเร่งอะไรให้เลยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรผมมองว่ามันดีกว่า มีมีประโยชน์มากกว่า โอเค เรากลับมาที่ตรง Aim Response Curve Type นะครับ ถ้าผมเลือกเป็น reverse S curve เนี่ย เวลาผมหันเร็วๆเงี้ย มันจะเร็วกว่านิดนึง แต่เอาจริงๆ แทบไม่ค่อยเห็นความต่างเลยนะครับ ฉะนั้นที่แนะนำสำหรับท่านผู้ชมก็คือ linear หรือไม่ก็ re อ่า reverse S S อะไรนะเดี๋ยวนะ reverse S curve นะครับผม โอเค horizontal sensitivity กับ vertical sensitivity นะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเล่น sensitivity เอ่อเจ็ดหรือ แปด ในใน Modern Warfare สามนะผมก็แนะนำว่าให้อยู่สักประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เนี่ยแหละนะเจ็ดถึงแปด นะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเล่น sensitive น้อยกว่านั้นนะ ก็อาจจะปรับลงไปไล่ไล่ลงไปนะครับ อันนี้สำคัญเลย เอ ดี เอส sensitivity multiplier ถ้าอยากให้ feeling คล้ายๆกับ Call of Duty เนี่ย ผมแนะนำให้ปรับลงมานิดนึงนะฮะทั้ง low zoom และ high zoom ให้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ห้า Dead Zone นะครับ ตัว left stick ผมไม่ได้สนใจอะไร แต่ว่าตัว right stick เนี่ยผมตั้งให้เป็น สอง นะครับ มันจะทำให้เราไม่ต้องมาออกแรงนิ้วมากขึ้นนะครับ เพราะว่า Dead มันมี Dead Zone อยู่ ผมก็ตั้งเหลือแค่ สอง พอนะครับ อันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ acceleration speed multiplier นะครับ มันเหมือน mouse acceleration อะซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ปิดกันถูกไหม ในจอยก็เช่นกันครับ ผมปิดเถอะครับ acceleration speed multiplier นะครับ invert axis ทั้งคู่เลย horizontal vertical อันนี้ปิดนะครับ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบเหมือนควบคุมเครื่องบินละ ไม่ใช่ละ control vibration ผมปิดนะครับ เพราะเพราะว่ามันประหยัดแบตดี โอเคหลักๆ ที่สำคัญก็มีประมาณนี้เลยครับผม ส่วนอื่นๆนะครับวิดีโออะไรก็แล้วแต่การ์ดจอของคุณผู้ชมเลยนะครับ Gameplay อ่าผมตั้ง Field of View หนึ่งร้อยห้า นะครับ เอ ดี เอส Field of View Consistent ก็คือเวลาที่เรา กดอ่า aim down sight เนี่ย กดเล็งเนี่ย มันตัว Field of View มันจะไปตามอ่ามันจะไปตาม เอฟ โอ วี ที่เราตั้งไว้นะครับ เอ ดี เอส Behavioral ผมตั้งเป็น Hold แน่นอนอยู่แล้วปกติ เอ ดี เอส Sensitivity Transition นะครับ ผมตั้งเป็น Instant นะครับ แล้วก็นอกนั้นก็เดิมๆครับผม Auto Sprint สำหรับใครที่อยากไม่อยากให้จอยมัน drift ง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะปุ่มเอ่อถ้าเป็น PlayStation อะไร แอล สาม นะครับ อ่าแนะนำให้เปิดไว้ Auto Auto Sprint ก็คือเวลาเราดันจอยอนาล็อกนะมันจะวิ่งเองนะครับ แต่ว่าโดยปกติผมชอบ ผมไม่ชอบเปิดไว้ เพราะว่ามันเสียเวลา Sprint out time อะไรเงี้ย เวลาที่ผมเจอซูแล้วเล็งมันเสียจังหวะ บางทีผมก็อยากเดินบ้างอะไรอย่างนี้ แต่สำหรับเกมนี้ผมว่าน่าจะโอเคนะ แต่ผมชินมาจาก Call of Duty แล้วอะ นอกนั้นก็เหมือนเดิมเลยครับผม ไม่มีอะไร ไม่ได้ปรับอะไรมากนะครับ ผมผมเปิดอ่า damage number นะครับ เพราะว่าผมอยากรู้ว่าผมยิงศัตรูไปใกล้ตายหรือยังกี่นัดอะไรเงี้ย มันเอาไว้บวกเลขในใจได้นะครับ เอฟ พี เอส display นะครับ อยากให้โชว์ เอฟ พี เอส แบบซ้ายบนมุมจอของผมเนี่ย ก็เปิดไว้ได้เลย ผมเปิดไว้หมดเลยนะครับ เอฟ พี เอส display ping display network info ไม่ได้เปิด อ่าอ่า Diagnosis Diagnosis overlay เปิดไว้นะครับ ก็ หลักๆประมาณนี้เลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะเปิด handcam ไว้รอบนี้ให้ทุกคนเห็นมือผมเห็นจอยผม นะครับ โอเค ไปกันเลย
Move like you're wearing jalapeno underpants. The enemy has its first hot shot. Give them a guerrilla welcome.
No ammo. New weapon. You're this close to becoming the next hotshot, compay. You're the hotshot now, compay. Bounties are worth extra. More reward, more risk. Let's see how long you can keep the going. Their new hotshot is an enemy. Hunt them down. No ammo. We got our first hotshot. They get extra points for bounties, and that's a good thing. Enemy spy activated sonar goggles. Wish we had that back.
Medic!
Their new hotshot is an enemy. Hunt them down. Nice of you to murder their hotshot. They got another hotshot. Put them on ice. Cuidado, an enemy spy is skulking around with their goggles on. You're the hotshot, like a bounty collecting panther. Suerte. Oh, oh, ultra.
The new hotshot is an enemy. Hunt them down.
Swapping mag! Activating. Take a deep breath.
Enemy queen, time to fight dirty. Nice of you to murder their hotshot. One of the enemies is the new hotshot. Show them they're not so special.
Frag out!
We have a new hotshot on the team. Look after him while they grab bounties. You're the hotshot. Rack up those bounties while they're worth extra.
Deploying frag!
Enemy spy activated sonar goggles. Wish we had that back when I was K G B. The new hotshot is one of us. Keep them. Assassinate the enemy hotshot. They got another hotshot. Put them on ice.
Engaging camo!
Take a deep breath.
Running out of time to turn this around, compay.
Changing mags! Condition critical.
Cuidado, an enemy spy is skulking around with their goggles on. Enemy hotshot is acting like a big shot. Go shoot him! It's not whether you win or lose, compay. Although you did lose.